ไม่ทัน
อ่าแล้วก็คนที่จะเป็นคู่พ่อของบ้าเป็นเพื่อนซีของเองบางสโลซอกครับ
ขอกำลังที่
แก่ไปปี
พูดคุยชุบไปพอเลย
เขาชี้กันเขาชี้กัน
อ่าน้ำหน่อยครับ
ให้ร้องเพลงหรืออะไรครับ
ร้องเพลงครับร้องเพลง
สามสี่
อ่าขอให้ตัวแทนของสทถือว่าเป็นตัวแทนของศิษย์เก่าที่ผมจะมาเจอนะครับอ่าผมก็รับท่านอ่าอันนี้เป็นถือว่าหัวหน้าห้องหัวหน้ารุ่นแล้ว
ว้าว
อ่าตัวแทนจากคอนบิวครับที่จะจัดงานวันนี้ครับภรรยาของผมเองครับ
อ๋อ
ตัวแทนแฟนคลับใครครับบอย
อ๋อแฟนคลับใช่ใช่พี่นายพี่นาย
ไหนครับ
จริงๆแล้วนะวันนี้อยากจะพูดคำคำหนึ่ง I want to hold your hand and I want to send you all one love.
พี่นายครับน้องขอโทษด้วยนะครับต้องแปลครับ แกเออออมอย่างนั้นครับอ๋อเหรอแกเออออมอย่างนั้น
เหมือนกันบอยเหมือนกัน
อ๋อเหรอ
มีความสุขนะครับ
เย้
เอาตัวแทนแฟนคลับในงานวัยรุ่นหน่อยสักคนหนึ่ง
ใช่
จะได้รู้ว่ามีวิสัยทัศน์
เอาแฟนคลับวัยรุ่นใช่ไหมอ่ะพี่เกดเชิญครับ
บอย
แดงน้ำขิงแดงน้ำขิง
อะไรดีนะ
ท่านหนึ่งจะหนู
ชุดนี้มาชุดนี้มา
ชื่อมาชื่อมาชื่อมา
จะดีเหรอ มันต้องจัดเลทนิดนึงนะ ขอให้คุณอาทั้งแข็งทั้งแรงนะคะ รักศาสนาพระมหากษัตริย์นะคะ
ตอนนี้แข็งมากทุกคืนเลยตา ไปสักไม่ไหวแล้ว
เบาเบา
ในวันเกิดนี้
เอากันก้อนนี้
มีความสุขตลอดไป จากจริงใจแฟนคลับทั้งหลายแหล่ ขอให้มีแต่สุขภาพไม่ย่ำแย่ ขอให้อู๊ดร่ำรวยสุขตลอด
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวสระแอหายไปไหน
ลืมลืมไป
คนสำคัญครับพ่อยศสินเจริญ
และไม่น่าเชื่อครับ คนสุดท้ายที่เป็นไฮไลท์จริงๆเลย
อ่าอ่าอ่า
เป็นเขาเรียกว่าเพื่อนร่วมทางของคุณดี้ตลอดเวลา
ครับ
ไปไหนเขาไปด้วยเพราะเขาอาศัยขับด้วย
โอเค อ่า
ออมมี่ครับ
โอ้
มหาชนสามารถทำบุญได้
ดีอ่ะ
อะไร
แม่งเฝ้ารอเฝ้ารอวันที่อาวุธไม่มา วันไหนอาวุธไม่เอารถมาหน้ามันจะสลดนิดนึง แต่อย่างน้อยได้ติดแท็กซี่กลับไปแล้วที่สำคัญคือวันนี้ พวกเราทีมงานทีมงานสินเจริญได้รวมสตังค์กันซื้อของขวัญให้อาวุธ เบิ้ลก็ฝากของไว้ให้ออมออมเก็บรักษาของไว้ให้ดีเซอร์ไพรส์นะเว้ยเซอร์ไพรส์ อาอูดพ่อแม่ขึ้นไปนั่งรออยู่บนรถเมียวพิมพ์แก้มทุกคนขึ้นไปนั่งรอบนรถไอออมเดินขึ้นไปปุ๊บ สิ่งที่ออมเดินถือขึ้นไปไอออมฝากอาอูดไว้
ฝากของขวัญอาอู๊ดไว้กับอาอู๊ด
เขาได้เซอร์ไพรส์ไปแล้ว
โอ้ อะไรอะไรมันคือมันคืออะไร
เลนนอนเลยฮะ
แน่นอนครับดีมากครับ
อะไร headphone อะไรเงี้ยเหรอเอาไปขายดิ
รับซื้อครับมือสองครับ ยังไม่ได้แกะ
มีมีคำอวยพรจากทั้งทีมงานซึ่งอาอูดได้นั่งอ่านเรียบร้อยตั้งนานแล้ว
โอเคครับ
และต่อไปแน่นอนครับต่อไปคุณทุกคนตั้งใจฟังครับนี่คือคำสั่งเสียของอู๊ดครับ
ครับ ก่อนอื่น ขอบคุณพี่ทั้งสองก่อนที่ดูแลผมมาตลอด ขอบคุณมากๆครับ แล้วก็หลานสามคน แล้วก็ทีมงานน่ารักน่ารักที่ดูแลอามาตลอด ทั้งทั้งที่ นึกว่าอาไม่แข็งแรงเขาก็แข็งแรงแล้วก็คอย
เออเออเออ
แล้วก็ แฟนคลับทุกคนด้วยที่ เฟซบุ๊กมาอวยพรแต่ผมตอบไปไม่ได้เพราะเครื่องเสีย ไม่ใช่ไม่อยากตอบนะครับไม่ใช่ไม่อยากตอบอยากตอบแต่ว่าเครื่องเครื่องเสียครับ
อ๋อเหรอครับเหรอครับ
ไอโฟนคุณเสียเหรอครับ
เฮ้ยต้องต้องเปลี่ยนเสียไงอ่ะอ่ะเสียไง
ผมตอบไม่ได้เพราะกำลัง อักษรไม่ไม่
ว่าไอโฟน
ขอโทษด้วยนะครับขอบคุณมากที่ที่ที่อวยพรให้ผมแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ เอาใจเชียร์หลานๆผมขอให้ อยู่อย่างนี้ตลอดไปนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับก็แบบการแสดงจะเดินออกมาจากหลังหลังเวที
การแสดง แล้วก็แล้วก็เดินออกไปเลย